สวัสดีค่ะพบกับพี่แทน React
ทิปค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา react ซีรีส์อัยย์หลงไน๋ อี พี หนึ่งค่ะ
โอ้โห
อยู่ไหนไอตัวแสบ
ข้อสิบเหรอ
แกอยู่ไหน
อยู่บ้านครับ
พ่อถามว่าอยู่ไหน
อยู่บ้านครับ
กลับไปคุยกันที่บ้านนะอัยเรศ แต่ไม่ต้องรีบ ระหว่างทางก็ช่วยระลึกมาตลอดเลยนะว่าแกก่อคดีอะไรไว้บ้าง
แล้วเจ้าหน้ามาด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ได้มาไม่ต้องหวังจะพึ่งเจ้าน่านเลยนะเราจะมาชำระความกัน ตัวต่อตัว
เดี๋ยวพ่อพ่อสิบ
Where you going? Home. Hey, what's going on? How was it? Not fun?
What fun?
Last night?
Last night. Hey, look. You are the best, but I gotta go. Cause my dad just love it in Toronto.
Seriously?
Good morning ครับแดดมาเหนื่อยๆทานน้ำหรือยังครับ
ไม่ต้องมาพูดดีไอ้ตัวแสบ
โหยพ่อ
แสดงว่าสร้างวีรกรรม
ไม่เห็นต้องซีเรียสเลย มีอะไรค่อยๆคุยกันนะครับ
ครั้งนี้เกินไปแล้วนะไอทะเลาะวิวาทจนโดนไล่ออก
เพราะมันหาเรื่องผมก่อนเนี่ย
พ่อไม่เคยสอนแกใช้อารมณ์นะ
ผมขอโทษครับ
แล้วครั้งนี้จะเอายังไงต่อ
ไม่รู้ครับว่าแต่ทำไมคราวนี้พ่อกระเป๋ามาเยอะจัง
ไม่ใช่ของฉัน ทั้งหมด
แกเหรอ
ของแก
What? พ่อหมายความว่ายังไงฮะ
หมายความว่าแกต้องกลับไทยกับฉันไง
เมื่อไหร่ครับ
ตอนนี้
โอ้
เดี๋ยวนี้
ฮะ
แกก่อเรื่องจนฉันหมดความอดทนกับแกแล้วนะไอเรศ
ไม่เอาอ่ะพ่อผมขออยู่ที่นี่ต่อ
พ่อไม่อนุญาตไปเก็บกระเป๋าเดี๋ยวนี้แกทำตัวแย่เกินไปแล้วนะและเรื่องคราวนี้อย่าหวังนะว่าเจ้าน่านจะช่วยแกได้
แต่ถ้าแบบถูกตัดบัตรเครดิตก็คงจะอยู่ไม่ไหวอ่ะ
อาการมันเป็นยังไงคะ <laughs> มันเป็นยังไงคือ
น่ารักอ่ะ
อืม
พ่อ ดูตรงนั้นนี่ครับ
อยากได้เหรอ อยู่กรุงเทพใช้รถแบบนี้ก็ดีอยู่ เพราะว่า
คนละเรื่องแล้วพ่อ
ไม่ไม่ได้หมายถึงรถหรอกพ่อหมายถึง
หมายถึง
ไม่ใช่รถครับ
คน
คน
พ่อ ดูคนขับครับ เหมือนเจ้าน่านเลย
ในโลกนี้ไม่มีใครเหมือนเจ้าน่านของพ่อหรอก ไม่มี
เฮ้ย พี่แต่น่ารักจริงนะ
กูอยากรู้มากว่าเจ้าหน้านี่คือยังไงเนี่ย
คล้ายจริงด้วย
พ่อ
พ่อ
อ๋อ
อย่ามองด้วยสายตาแบบนั้นนะครับเดี๋ยวผมฟ้องเจ้าน่านเลยพ่อมีเจ้าน่านอยู่แล้วคนเนี้ย
อยากเห็นหน้าเศร้านานมาก
ไม่ใช่ผู้ชายทุกคนน่ะจะชอบผู้ชายด้วยกันนะไอ
แต่ว่าเจ้าหน้ามันเป็นผู้ชาย
ก็ใจผมสั่งมานี่ครับพ่อ ใจมันสั่งว่าเขาอะ ต้องเป็นอย่างนี้
ดูแบบแบบสะอาดสะอ้านมาก
พอเลย เลิกเพ้อเจ้อ
อืม
เพอเจออะไรอะพ่อ
ชอบคนไทยนี้มากเลย
พ่อเคยเล่าให้ผมฟังว่าพ่อ โดนเจ้าน่านสะกดด้วยสายตาส่วนผมอะ โดนขาคู่นั้นสะกดมาไง
เฮ้
โอ้ย
ย
เพราะงั้น เดี๋ยวมานะครับ
เฮ้ย
รู้สึกเป็นห่วงเขาขึ้นมา
จะไปไหน ไอ
มึงแค่ขาก็สะกดคนได้แล้วเว้ย
ไอยเลศ
อุ้ย
น้องเป็ด อืม ถึงเนื้อถึงตัว
ทุกทีมันมีแสงเข้ามาแล้วเราทำมันทำให้รู้สึกว่า มันดูอบอุ่นอ่อนโยนขึ้นอะ
อืม
เป็นเหลือง
เอ้า คุณเป็ด
ตะกี้นายทำหล่นไว้
อ๋อ ขอบคุณครับ
ว่าแต่นายชื่ออะไร
ขอบคุณมากเลยนะครับ ถ้าคุณเป็ดหายไปผมแย่แน่ๆเลย
ครับ
ไปกันเถอะคุณเป็ด สายแล้ว
เขาไม่ได้สนใจตัวเอง
เฮ้ยเดี๋ยว
น่ารักว่ะ
เลยอะ
ยังไม่ทันได้รู้จักชื่อเลย
แค่เห็นขาก็หลงแล้วอ่ะ
จะกลับไหมน่านอ่ะหรือว่าจะตามไปเรียนกับเขาแต่วันนี้เลย
พ่อครับ พ่อช่วยเล่าเรื่องตอนที่พ่อเจอเจ้าน่านครั้งแรกให้ฟังอีกหน่อยได้ไหมครับ
อยากรู้ว่าตอนที่เขามองคือยังไง คือหมายถึงว่าสายตาของเขาตอนที่ เห็นไหนก็คือแบบ มันมีความฟุ้งงี้เหรอ
น่าจะมั้ง
แต่เราชอบตอนที่แบบ แสงมันลงมาเธอ
อือหือ
จริงมันได้ความรู้สึกแบบ ไงล่ะมันดูโรแมนติกอ่ะ
อาจารย์ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
ชิ้นไหนมาครับ
มาทันเวลาพอดี รักษาเวลาเกือบสายตั้งแต่ปีหนึ่งยันขึ้นปีสอง
ผมเป็นคนตรงต่อเวลาครับอาจารย์
แล้วเสื้อเนี่ยหัดรีดบ้างนะผู้เชิญไหน
เป็นสไตล์ครับอาจารย์
ไปเข้าที่
คุณเฉินไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มสอนแล้ว
สายแล้วนะมึงอะ พวกมึงนั่นแหละไม่มีใครโทรปลุกกูสักคนรีบแทบตายเกือบทำเป็ดหายด้วยแต่ดีนะมีคนเก็บไว้ได้โคตรหล่อ
อืม
ขอบคุณที่ชมกูอะหล่อมาตั้งแต่ในท้องแม่ละ ไม่ใช่มึงครับกูหมายถึงคนเก็บเป็ด ไหนปากกากู ยืมหน่อยของกูหายเมื่อวานอะมึงจะให้กูเลยก็ได้นะพอนักบุญ กูจะใช้อะไร มึงก็ ยืมให้นายดิ เอามานี่เลยมึงจะไปยืมให้นายมึงไม่ยืมเองเลย คุณนายครับห้อง
ไม่กล้ายืมเลยอ่ะ
ท่านว่าที่เกียรตินิยมพอจะมีปากกาให้ผมยืมสักแท่งไหมครับ
<laughs> จริง
เพราะว่าเจ้าน่านจะชอบไหมครับ คิดถึงตอนเด็กๆเวลาที่ผมทำอะไรผิด พอเอาดอกนี้ไปให้ เจ้าก็ยิ้มออกมาทุกที
ก็จบ
อืม
จะถึงอะไรกับลูกครับ
ก็มันน่าไหมล่ะฮะเอาดอกไม้ไปให้เจ้าอ่ะก็ไม่ได้แปลว่าความผิดแกจะน้อยลงอ่ะ
หอมจัง เจ้าต้องชอบแน่ๆ เจ้าน่านครับ
กลับมาได้สักทีนะเจ้าตัวแสบ
แบบนี้นี่เองเจ้านาน
อืม คิดถึงเจ้าน่านมากๆเลยนะครับ
ทำเหมือนไม่เจอกันนานทั้งๆที่ก็เพิ่งเจอ
เจ้าน่านครับ พอสิบหยุดรถ
สิบไม่ได้บอกหรอกเหรอว่าเราอ่ะเป็นคนสั่งให้ยึดเอง
ฮะ
หม่อมไม่ได้บอกเขารอให้รู้จากปากเจ้าเอง
เราเป็นคนสั่งให้ยึดรถเป็นการลงโทษแล้วก็สั่งให้ไอกลับไทย
อ้าว
เรื่องที่ผ่านไปแล้วอ่ะเราจะไม่พูดถึงมันนะแต่ระหว่างที่ไอถูกทำโทษอ่ะ ไอห้ามก่อเรื่องอีกเด็ดขาด
ขอโทษครับเจ้าน่าน เจ้าน่านโกรธผมหรือเปล่าครับ
เราไม่โกรธไอหรอกเราออกจะเข้าใจอารมณ์ร้อนของวัยรุ่นซะด้วยซ้ำแต่ที่เราชิงลงโทษก่อนอ่ะเพราะถ้าเป็นสิบปกรณ์ ไอต้องโดนหนักกว่านี้แน่ ไอน่าจะรู้ตัวดี ว่าแต่ คิดถึงใครหรอ
เป็ด
ฮึ ตกลงเป็ดหรือคน
คน แต่มีพวงกุญแจเป็นรูปเป็ดหน้าทรงเรียว ผมประมาณนี้
เขาไม่รู้ชื่ออะเนาะ
ตาเป็นแบบนี้จมูกแบบนี้
เอ
แล้วก็
อ วาดอย่างเงี้ยไปเอาปากกากับกระดาษมาวาดให้เราดูดีกว่าเราจะได้รู้ ว่าคนที่ทำให้ไอนอนไม่หลับอ่ะหน้าตามันเป็นยังไง
คือแบบนี้ครับเจ้า พอมองไกลๆ ก็คล้ายเจ้า แต่พอมองใกล้ๆก็ไม่เหมือน เมื่อคืนผมฝันถึงเขาด้วยนะ ตื่นมา
<laughs> หลงจริงๆมันกับเก็บมาฝัน
ก็สลัดภาพเขาไม่ออก จะนอนต่อ ก็นอนไม่ได้ ผมไม่รู้จะทำยังไง
เฮ้ยมึงคนนอนมีขนาดนี้เหรอวะ
มีความรักเหรอ
เทียบหลงขนาดเนี้ย อันที่มึงเจอกันครั้งแรก
ผมคิดว่าใช่ครับ
ก็จีบสิ
มี
แล้ว ถ้าเขาไม่ชอบผมนะครับ
อืมก็เอาซอเนี่ยไปสีให้เขาฟัง
หุย จะดีเหรอ
เขาจะหาว่าผมว่าเขาเป็นควายไหมครับ
อืมงั้นก็ รวบหัวรวบหางเขาไปเลย
จริงเหรอครับ
เราล้อเล่น แกทำแบบนั้นเชียวนะไอ ชอบก็บอกเขาไปแล้วก็จีบเขาแต่ถ้าเขาไม่ชอบอ่ะ ก็อย่าทำให้เขาลำบากใจนะ
ผมรู้นะเจ้าน่าน
ตอนนั้นพูดดีอ่ะ
อีกอย่างนะ ผมกับเขาเรียนคณะเดียวกันค่อยๆจีบกันไปเรื่อยๆก็ได้
เราเอาใจช่วยนะไอ
ว้าพระเอกหล่อวะ
มาครบกันหรือยัง วิชาผมห้ามขาดเด็ดขาด
ชไหนยังไม่มาครับอาจารย์ แต่อีกหนึ่งนาทีจะโผล่มาครับ
อ๋อ เชิญไหนผม
เขามาเวลา
เข้า
ชอบเล่น
นี้ตลอดนะ
มาแบบตรงเวลาไงมึง
อินทะเขาเข้าตรงเวลาเป๊ะทุกคาบเลย อ่ะทุกคน ทุกคนสงสัยแล้วสิว่าพ่อหนุ่มหน้าหล่อข้างๆผมคนนี้เป็นใคร เขาชื่อไอเลส เขาจะมาเป็นเพื่อนร่วมชั้นของพวกคุณทุกคน เขาเพิ่งกลับมาจากแคนาดา เลยเข้ามาเรียนกลางเทอม
เชิญไหนมาครับ
ได้เจอกันอีกครั้ง
เอ้า คนเก็บเป็ด
เป็นเรือ
มาตรงเวลาเป๊ะคุณเฉินไหน แต่วันนี้ผมยังไม่ได้เช็คชื่อ
ผมมาทันเวลาเหรอครับอาจารย์ ล้อเล่นกับผมปะเนี่ย
เบาๆหน่อยคลาสข้างๆเขาเริ่มเรียนกันแล้ว
ต่างจำกันในแบบที่ตัวเองเจอ
อืม
เนี่ย มานั่งตรงนี้ดิ ตรงนี้ว่างอยู่
งั้นผมไปนั่งข้างเชิญในนะครับ
แม่
ตามสบาย
เล็งเข้าไว้แล้วตั้งแต่แรก แค่คิดก็เขินแล้วอ่ะ แบบนั่งข้างกันนะ
โลกกลมจังเลยเนาะ ว่าแต่คุณชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยครั้งนี้เขาถามเองเลย
อาจารย์เขาแนะนำมาแล้วมึงอะมาสายไม่รู้เรื่อง ไอเล่ใช่ปะเราต้น ส่วนเนี่ยนาย เราอินทะ ส่วนเราเฉินไหน ยินดีที่ได้รู้จักนะไอเรศ
เรียกเราว่าเฉยๆก็พอ
มันยาวไปไหมอ่ะ ไอเฉยเฉยก็พอ ห้าพยางค์เลยนะ
คือเขาเป็นคนซื่อหรือเขาเป็นคนกวนนั่นดิ
พูดกูมึงได้ปะพูดสุภาพแล้วไม่ค่อยคล่องปากอ่ะ กูยังไงก็ได้ แล้วทำไมมึงมาเข้ากลางเทอมวะตอนแรกนึกว่าปีหนึ่งคณะอื่น
กูเพิ่งกลับมาจากแคนาดา
เห็นเมื่อวานไอ้ไหนเล่าให้ฟังว่ามึงเก็บเป็ดให้มันเหรอ
มันบอกว่าคนเก็บเป็ดหล่อมาก ปากไวไปไล่นาย ไล่ไอมันหล่อจริงปะล่ะ ดูดิ
ฉันไหนอะฉันไหน
อืม มึงจะไปจับหน้าเขาทำไม
มึงการที่ฉันไหนเป็นแบบนี้ทำให้นายได้เปรียบเต็ม
ไอ้ต้น
ทำให้ไออะได้
เดี๋ยวเย็นนี้ไปกินข้าว
ได้เปรียบเต็มๆมันนะมึง
จะให้ไหนเลี้ยง
เอ้า แล้วทำไมต้องกลัว
ก็เลี้ยงขอบคุณที่ไอเก็บเป็ดให้มึงไง
ถ้าไอไม่ได้เก็บเป็ดให้มึงวันนั้นนะมึงโดนปลาลิค่าขนมแน่เลี้ยงพวกกูแค่เนี้ยไม่เป็นไรหรอก พวกนี้นี่
คืออีกคนน่ะนั่นแหละ จับหน้าแบบไม่คิดอะไร
ใช่แต่อีกคนมันคิดไงมึง
จริง
มันก็จะแบบ
เออ
งั้นจ่ายคนละครึ่ง กูเลี้ยงเพราะมึงเก็บเป็ดให้ส่วนมึงเลี้ยงเพราะได้เป็นเพื่อนกูส่วนในสามตัวเนี้ยคิดซะว่าทำบุญ
โห
ได้ดิ
มึงถามไอหรือยังเขาอยากเป็นเพื่อนกับมึงหรือเปล่า
ไออิน กูจะเลิกคบกับมึงเพราะกูได้เพื่อนใหม่แล้ว เนอะ ไอเร่เด็กใหม่ ว่าแต่ มึงอยากกินอะไรอ่ะมึงห้ามตอบว่าอะไรก็ได้นะ
กูอยากกินไก่ทอดแล้วก็ อยากลองซ้อนรถมึงด้วย
ได้เลยครับคุณนายเรศรถเชิญไหนยินดีบริการใกล้ไกลไปได้หมดจะให้คิดเป็นตามระยะทางหรือคิดเป็นกิโลดีครับ
เลือกสักอย่างหรือว่าทั้งคู่ก็ได้ผมจ่ายได้หมด
อะไร นายเพื่อนใหม่แล้วนี่ เอ้า มึงเรียนอะไรอยู่วะ เฮ้ย
ชอบ character ของเชนไหนอ่ะ
กินอะไร
ไอจะกินไก่ทอด
กูไม่ได้ถามมึง
กูจะตอบอะใช่ไหม
กูอยากลองซ้อนรถไหนอะ
นี่ พวกมึงเห็นไหมไอเพื่อนรักอยากไปกับกูพวกมึงอะจะไปไหนก็ไปเลย
เขาขับรถซิ่งหรือเปล่า
มันต้องมีอะไรแน่นอนนะ
สู้ๆนะมึง
ใครวะ
ดูก็รู้ว่ากูหล่อสุด โหพี่ต้นก็กล้าโพสเนาะ ก็ต้องพี่อยู่แล้วป่ะ คอยดูนะพี่ต้น ชนจะตั้งใจสอบเข้าที่เดียวกับพี่ให้ได้เลย
อ๋อชนละที เฮ้ยน่ากินละมึง
ว่าแล้ว มันต้องมาช้า เชิญไหนปะวะ
มาจนได้นาที พายไอไปอ้อมโลกที่ไหนมาวะเนี่ย
อ้อมอะไรกูพายไอมาทางลัดเถอะ ได้พวกมึงลุมกูใช่ไหมเดี๋ยวกูจะเอาคืนด้วยการแฉเรื่องสาวพวกมึงให้หมดเลย
มามาเอาเลย
เริ่มที่ไอ้ต้นก่อนเลย ไอ้ต้นมัน มัน โอ๊ย ทำไมพวกมึงไม่มีเรื่องพีคๆเลยวะ
ก็กูสติดีไงไม่เหมือนมึง
โคตรเศร้าเลยวะ
เราไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มีอ่ะ โสดโสดมากโสดแบบไม่คิดว่าคนหล่อๆแบบกูจะโสดได้อะ ส่วนไอ้พวกนี้เนี่ยนะไม่ต้องไปสนใจมันหรอก
เออใหญ่ว่าแต่มึงไม่มีแฟนหรอวะ
โอ้โหคุณอินท้าคุณดูเบ้าหน้าคุณไอเรนเขาด้วยเบ้าหน้าอย่างกับพระเอกไม่มีสิแปลก
จริง
ไม่มี
ไม่มี
เออ ไม่มีอ่ะกูโสด
ฮะฮะ จริงไหมเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย
เฮ้ย
เดี๋ยว ค่อยหาแถวนี้
เอ้ย
เขาบอกเป็นไหนๆหรือเปล่า
ใช่
เออ กูมีเรื่องอยากจะถามพวกมึงอ่ะแล้วพวกมึงอ่ะชอบคนแบบไหนกัน กูชอบคนดี
เหลี่ยมอยู่นะ
คนที่รักกูคนเดียว
กูชอบคนที่กูชอบ
กูก็คิดแบบเดียวกับอินอ่ะ
แล้วมึงอ่ะ
มีคนในใจแล้ว น้องก้านหลิว ปีหนึ่งดาวคณะบริหาร ผมยาว มีขนแขนเล็กน้อยพอสวยงาม โคตรโรคจิตเลย มึงไม่เข้าใจหรอกไอ้นายคนมีขนแขนอะมีเสน่ห์ตาย เนอะ ไอ
ไม่รู้ดิ แขนกูก็ไม่มีขน
อะไรของมึงเนี่ยมึงมีกูไม่ชอบมึง ลุก
เจ็บจัง
เฮ้ยมึงแต่แบบเนี้ยมันก็ดีเหมือนกันนะคุยกันแค่แบบ แค่ไม่กี่ประโยคอะแต่เราได้แบบข้อมูลมาเต็มเลยมึง
จริง โหพอกูดูแล้วกูรู้สึกว่าที่ อี พี เดียวอะ
เออ
แต่เรารู้เลยว่าเฉินไหนอะเป็นคนที่แปลก
จริง
แล้วก็เป็นคนที่ โหไม่ค่อยเป็นคนที่จะเจอง่ายๆอะมึง
อืม
หายากนะแบบนี้แหละแปลกก็เนี่ย
จริง แบบดูซีรีส์หลายๆเรื่องมาเรารู้สึกว่าเฉินไหนเป็นคนที่แปลกมากๆเลยนะ
จริง
เขาดูเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยปกติอะ
หาได้ยากในสังคม
เออ คือตอนที่เฉินไหนเขาบอกว่าเขาแบบโสดแบบโสดสนิทนี้ใช่ป่ะมึงเออ กูก็เลยคิดว่าเขาพูดออกมาแบบไม่คิดอะไรใช่ป่ะ
อืม
แต่ว่ามัน เป็นประโยชน์ต่อไอ้คนข้างๆอ่ะ
อืมมันเหมือนจุดประกายอ่ะเออ
ใช่ ทีนี้ อ่า ไอเขาก็เลยแบบถามต่อใช่ป่ะเออว่าแบบชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
เออ แล้วพอ ไหนเขาบอกว่าเขามีคนในใจอยู่แล้ว <laughs> อ่าหน้าของไอก็แบบเริ่มถอดสีละ
อือหือ
อืม
โอ้โห ล้อเล่นนะ แบ่งน้ำหวานให้ดูดเลย ของร่วมสาบาน
โอ้โหไหนดูดจนหลอดมันแผลบขนาดนั้น มึงยังไม่ให้เขากินอีก เนี่ยกูสั่งให้ครบทุกคนละ
แต่ว่ากินแหละ
ไอ้ไอมึง
แบบกินทางอ้อมปะ
เออ
ไม่เป็นไรกูไม่ถือ
ก็คนมันชอบอ่ะ
พวกมึงจำไว้นะต่อจากนี้ไปอ่ะเพื่อนรักคนใหม่ของกูคือไอพวกมึงอ่ะ ตกกระป๋องไปเลย
สบาย
ครับ
มือก็ร้อนทำไมกอดคออีก เพื่อนรัก ครับตามสบายเลย ยาย ยาย มืออะไร ไม่อร่อยเหรอ
อ๋อเปล่าไม่มีอะไร
กินกิน วันนี้โคตรน่ากินเลย
เออ กิมจิร้านเนี้ยอร่อยนะเว้ย
กูชิมเอง
โอ้โห ว้า ก็ว่าอยู่ว่าทำไมแบบพวกนี้เขาแต่งตัวเหมือนแบบ คนที่เรียนเกี่ยวกับการบินอะไรเงี้ย
เออแต่งเหมือนเนาะตอนที่กูเห็นครั้งแรกกูก็รู้สึกว่ามันเหมือน
จริงพอเห็นชื่อคณะอ้อ
รถมึงจอดตรงไหนอะ กูจะได้ไปส่งถูก
งอนกูใช่ปะ
เปล่า แล้วตกลงรถอยู่ไหน
โน่น คันโน้นอ่ะ
โห
โห
มึงขับบีเอ็มเลยเหรอวะ
อืม
แล้วสีสวยเลยนะ
พ่อกูให้ขับคันนี้
รวยจัง
เจ้าน่านน่ะมีรถหลายคันถ้ามึงชอบรถอ่ะไว้ปิดเทอมไปเที่ยวบ้านกูที่น่านได้นะ
กูยังไม่เคยไปน่านเลยอ๋อไว้ชวนไอ้สามคนนั้นไปด้วย
อื
ได้ดิมาเลยว่าแต่
ม
มึงอ่ะยอมคุยกับกูแล้วหายงอนกูแล้วใช่ปะ
ไม่ ไม่ได้งอน
ชอบตาเฉินไหนอ่ะ
อืม
คือเป็นประกาย อ๋อเป็นน้อย
นี่มึงแต่งตัวหล่อจะไปไหนเนี่ย
เอ้ามึงยังไม่กลับอีกเหรอ
กำลังคือกู
หืม
เออแล้วนี่มึงจะไปไหน
ไปหอใน
เปลี่ยนเรื่อง
หอใน ไปทำไม
ไปหาก้านหลิวเหรอ
ก็ไปแจกอ้อยให้น้องก้าหลิวยังไงล่ะครับเพื่อน น้องเขาชอบมานั่งเล่นกับเพื่อนตอนเย็นๆอ่ะ
กูไปด้วย
เฮ้ยมึงคิดอะไรกับน้องก้าหลิวกูปะเนี่ย
ไม่ได้คิด
บ้า กูจะไปช่วยมึงจีบน้องเขาไง
ไม่เอาอ่ะมึงหล่อเดี๋ยวน้องเขาเปลี่ยนใจจากกูไปชอบมึง
อันนี้มี
ถ้าเป็น
ไม่มีทาง
เหตุผล
ถ้าเป็นกูก็ไม่ชวนไป
นะ อย่านะ
จริง
กูก็ไม่ได้ชอบคนที่มีขนแขนสักหน่อย นะเฉินไหนเฉินไหนคนหล่อ นะนะเฉินไหน
กูว่านะเขาอยากไปดูคู่ต่อสู้เขาแน่นอนเลยมึง
เออเออเออ
เออ
ไปก็ไป
ขอบคุณครับ
น้องก้าหลิว มึง น้องมาแล้ว
มึงเกินไปปะเนี่ยไหน
เห็นเบบีใช่ปะ
มึง
แป๊บนึงนะ
น้องเขาเดินไปหรือยังอ่ะกูหล่อยัง ทำไงดีวะ
สวัสดีค่ะพี่ไหน มาหาอะไรกินอีกแล้วเหรอคะ
สวัสดีครับ
เอ่อ
น่ารักมาก
สู้มึงไม่ได้สักนิด
อะไรนะ
เปล่าอ่ะ
ถ้าเป็นเราอะเราก็ชอบเฉินไหน
สเปคเลยอะ ถ้าผู้ชายมาร้องเพลงจีบฉันแบบนี้อะนะ ยอมแต่ intro แล้วอะ
แกแก
เฮ้ย
ขวา
คนนี้อีกแล้ว
น่ารักมาก
เขาเจอกันบ่อยนะ
คนนี้อีกแล้ว
เหมือนเขามาร้องเพลงจีบกันปะ แกคิดเหมือนฉันไหมบีหนึ่ง
ก็ลุยไปเลยสิคะ บี สอง เออตรงนั้นแหละ
นี่มึงมาช่วยกูจีบสาว หรือจะจีบซะเองเลยเนี่ย คนเขามองมึงหมดแล้วเนี่ย
ว่าไงอ่ะ กูไม่ได้สนใจคนพวกนั้นทั้งหมด
น้องเขาจะไปสนใจคนอื่นได้ไงในเมื่อคนที่เขาชอบมันอยู่ตรงหน้าแล้วอะ
นั้นเธออยู่ไหนจะเฝ้ารอเธอคนดี รอบอกคำนี้
กูอยากให้ทุกคนเข้าใจผิดว่าเขาสองคนชอบกัน จะได้ไม่ต้องมีใครมายุ่ง
จะได้ไม่คนไม่จะได้ไม่มีคนมาจีบพวกเขาสองคน
ใช่
คนที่ฉันตามหาหา
ก็จบแล้วนะคะกับการ reaction ซีรีส์อัยย์หลงไน๋ อี พี หนึ่งค่ะ แค่ อี พี แรกก็สนุกแล้ว
จริงพระเอกหล่อมาก
คือมันจะมีจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันต้องมีความหมายอะไรสักอย่าง
อือฮึเออคือกูบอกว่าเฉินไหนอ่ะ
อืม
เป็นคนที่ friendly กับเพื่อนไง
เออ
ถูกไหมแล้ว
ใช่
แล้วเขาเป็นคนชอบชอบทำแบบนิสัยอย่างเงี้ยเออพอไปเจอกับเพื่อนใหม่อย่างไออ่ะเขาก็เลยเอานิสัยที่เขาทำกับเพื่อนอยู่แล้วอ่ะไปทำกับไอเพราะไอก็เป็นเพื่อนใหม่ของเขาไง
อืม อืม ใช่
ถูกไหมเหมือนตอนกินกิมจิอ่ะเห็นไหมเพื่อนยกมาปุ๊บแงบเข้าปากก่อนเลยถูกปะ
อืม <laughs> คือ คือเป็นคนง่าย
ใช่เป็นคนง่ายเป็นคนแบบแปลกๆอ่ะเออซึ่งกูก็ไม่เคยเจอปะนิยายดูมากี่เรื่องกูยังไม่เคยเจอคนแปลกขนาดนี้แม่งขี่รถยังไงวะอ้อมโลกบ้าบอ
ๆอืม เขาอาจจะขี่ขี่รถแบบชมนกชมไม้
ใช่ไงเขาเป็นคนชอบมันแต่เพื่อนเขาไม่ชอบใช่ไหมล่ะ
อืมเพื่อนเขาคือแบบ
แล้วเขาก็
ถ้าจะไปที่นี่ก็คือดิ่งไปที่นี่เลย
ใช่แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบเหมือนที่มึงบอกอะเขาเป็นคนตรงเวลา
อืม อืม
แล้วไอ้ความตรงเวลาของเขาอะเขาน่าจะทำบ่อยจนเพื่อนรู้ว่าเนี่ยอาจารย์อีกหนึ่งนาทีปุ๊บไอ้เฉินไหนจะมาแน่นอนซึ่งเฉินไหนก็มาจริงๆเป็นคนตรงเวลากูพูดจริงๆนะเฉินไหนอะน่าจะจีบน้องก้าหลิวไม่ติดอะความความความรู้สึกกูเอาจริงๆแต่กูยังติดภาพสุดท้ายอยู่กูไม่อยากให้ใครจีบเลยจริงๆอะตอนที่เฉินไหนอะ
อืม เป็นไปได้ เขานั่งกับไอ
เขามากับไออะเออกูแบบอยากให้คนเข้าใจคิดว่าสองคนนี้เป็นคู่รักกันมากเลย
ต้องต้องหวังพึ่งอ่าคนที่นั่งอยู่โต๊ะตรงนั้นล่ะ
ของพึ่งไอ้คนถ่ายอ่ะกูอยากให้เขาถ่ายภาพทั้งสองคนใช่ไหมแล้วก็แชร์ไปเออให้คนเข้าใจว่าเออสองคนนี้เป็นคู่รักกันเฮ้ยทุกคนอย่าไปยุ่งอะไรเงี้ยเออ
เออ แล้วก็เขียนแคปชั่นอะไรเงี้ย อืม อืม
ประมาณนี้แหละ
ซึ่งเอาจริงๆนิสัยของเฉินไหนอ่ะมันก็แปลกจริงๆแหละ แล้วอีกอย่างก็คือ เขาดูจะสนิทกับไอเร็วมาก
สนิทเร็ว
หรืออาจจะเพราะว่า เขาคิดว่าไอกับเขานี่เหมือนจะไปกันได้ว่าแบบ เอ้ย
มันสุกชะตาหรือเปล่า
อาจจะแบบไปไหนไปกัน เพราะว่าดูไอจะไม่ค่อยขัด
อืม
แต่เพื่อนเขาก็ดูนิสัยกันแล้วเนาะก็จะแบบขัดบ้างอะไรเงี้ย
แล้ว ใช่แล้วเขาก็เหมือนแบบแสดงความเป็นกันเองเร็วมาก
อืม
ถูกไหม
ใช่ แต่ว่า เพราะว่าความที่เขาคิดว่าไอก็คือแบบมาแบบเพื่อน ไม่ได้รู้ว่าไอคิดอะไรอ่ะ เออ
อืม
เขามีอะไรเขาก็พูดไง
ใช่แล้วเขาก็แสดงแบบเดี๋ยวก็โอบเดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่
จริง
ไม่รู้ซะแล้วว่าไอ้คนที่โอบอยู่มันคิดอะไรอยู่
จริง แล้วไอก็คือแบบวันนี้คือแบบได้กำไรละเออ
ถูกไหม จริงได้อะไรเต็ม
แล้วเขาเขาจะไปกินเลี้ยงกันที่ห้องเดียวอันนั้น <laughs> คือแบบพอพูดถึงตรงนั้นปุ๊บภาพแบบ
ๆภาพมันขึ้น
<laughs> ภาพในอ่า trailer อ่ะมันขึ้นมาในหัวเลย แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นฉากนั้นไหม
ใช่ คือไม่รู้ว่าไอ้มันจ้องจะงาบด้วยหรือเปล่า
เออ นั่นแหละ แต่ว่า เจ้าน่านอ่ะเออเขาก็สอนดีนะ
อืม
คือ เจ้าน่านกับคุณสิบเขาชื่อสิบประกรณ์ไหม
น่าจะสิบประกรณ์
อืมคือเขาเลี้ยงไอมากูรู้สึกว่าเออว่ะ มันไม่ต้องเป็นแบบชายหญิงเลี้ยงเด็กคนหนึ่งมาก็ได้เนาะ
อืม
เข้าใจปะ
เขาก็เลี้ยงมาได้ดีของเขานะมึง
เออใช่กูคิดงี้เหมือนกัน แล้วกูก็อยากรู้ด้วยว่าแม่ของไออ่ะคือใคร
อืม
คือหมายถึงว่าอยากรู้ที่มาที่ไป
ทำไมถึงได้เอามาเลี้ยงฟีลประมาณนี้ใช่ไหม
เออของการเกิดมาของตัวไอนั่นแหละ
อืม
ประมาณนั้นเลย
ใช่
แล้วก็อยากรู้ว่าเป็ดอ่ะมันมีเรื่องราวมาไง
อือฮึ
ก็คือตอนที่ดู trailer กับ teaser อ่ะเออเรารู้สึกว่ามันฟุ้งๆอ่ะมันกุ้งกิ้งกุ๊กกิ๊กอย่างเงี้ยเออ
อือฮึ
แล้วมันก็ดูโรแมนติกมากด้วยตอนที่เขาตัดมาให้เราดูอ่ะ แล้วช่วง ท้ายๆป่ะ มันจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นอ่ะเออนั่นแหละ
อืม
ซึ่งเราก็ต้องรอดูในซีรีส์ต่อไป
ใช่
สำหรับวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรที่ไม่ดีหรือข้อมูลผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ
แล้วก็ถ้าชอบคลิปของเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็ขอจบการ react เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ